สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภานะคะ คุณได้ สิบ ดาบ เขาได้ เจ็ด ดาบ ไพ่ดาบมานะคะ วันนี้แต่ว่า สิบ ดาบของคุณเป็นไพ่ที่ดีค่ะ ได้จบปัญหาที่เรากลุ้มใจนะคะ อะไรที่มันเรื้อรังหรือว่าเป็นปัญหาใหญ่เนี่ย วันนี้แก้ไขได้ รวมถึงเรื่องความรักด้วย แฟนได้เจ็ดดาบอุปสรรคยังอยู่ในชีวิตเขาค่ะ ก็ต้องเหนื่อยอีกนิดนึงเนาะ แล้วก็ต้องระวังเรื่องของคนที่จะเข้ามาโกงด้วยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ไพ่เจ็ดดาบก็อาจจะหมายถึงความลับที่ปิดบังไว้นะคะ หรือว่าแอบไปทำอะไรลับหลังนะคะ มีพลังงาน chemistry แล้วก็ success ก็แปลว่าไม่ต้องไปกังวลมาก เพราะว่าปัญหาที่เข้ามาในวันนี้เราแก้ไขได้แน่นอน แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักโดยตรงเนี่ย ยังสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะ พลังงาน success นะคะ ก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่สามารถลงเอยได้นะ คนโสดสนิทนะคะ เอ่อ ยังไม่แนะนำให้สละโสด เพราะว่าวันนี้มันเป็นไพ่ดาบอะนะคะ พลังงานเราเป็นสิบดาบก็คือเราเพิ่งจบปัญหายุ่งยากในชีวิต ส่วนคนที่จะเข้ามาเป็นเจ็ดดาบแปลว่าเขาก็ยังมีความลับนะคะ หรือว่ามีเจตนาที่ไม่ดีนะ อยากให้รอพลังงานบวกก่อนนะคะ